หนวดใหญ่ๆเลยเบิ่งจ้ะ
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้สาวนุชก็ได้นี่จ้าหนวดหมึกย่างเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย หอมๆแซ่บๆเลยเนาะจ้า ได้ผักแกล้มเฮาเนาะพี่น้อง ผักออร์แกนิกแหละพี่น้อง <laughs> เพิ่นอั่นปลูกขายเนาะสาวนุชก็เลยแวะซื้อตลอดล่ะจ้า มาบ่เว้าหลายเนาะจ้ะมาแซ่บเลยจ้ะ สาวนุชก็ราดน้ำจิ้มไว้แล้วเด้อ แต่ว่าสาวนุชก็มีมาเพิ่มอีกอยู่จ้ะ นี่ จิ้มอีก อืม อืม มาแซ่บนำกันนะจ้า อืม แซ่บคักพี่น้อง เดี๋ยว อืม แตงเนาะ ย่างใหม่ๆหอมๆเลยพี่น้อง อืม ราดลงไปอีกเนาะจ้ะ อืมเบิ่ง ใส่หมดเลยพี่น้อง แซ่บคักน้ำจิ้มกับ เปรี้ยวๆหวานๆแหน่เนาะจักหน่อยพี่น้อง เข้ากันดีคักกับหมึกหนวดหมึกย่าง อืม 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 ถ้าเป็นกับแกล้มแฮ่งแซ่บพี่น้อง อืม หนวดใหญ่ๆเลยเบิ่งจ้ะ อืม โหระพานะจ๊ะ แจ่วใส่กันแบบหอมเลย อืม อืม แจ่วบักถั่ว อืม บ่ได้หาแนวแก้มานะพี่น้อง คือสิเข้ากันคักเลย อืม ผักชีเนาะ อืม เผ็ดคัก อืม อืม เบิ่งสีบักพริกพี่น้อง อืม เนาะ แดงคัก แซ่บเลยพี่น้อง อืม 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 แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิด อืม อืม แซ่บคักพี่น้อง เบิดพี่น้อง มื้อนี้ สาวนุชก็ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดไลค์ กดแชร์สาวนุชแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนุชเนาะจ้าเนาะ อั่น มื้อนี้สาวนุชก็ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า